ของใหม่หนึ่งคันนะ Toyota Corolla นะครับตัว Altis 1.8 Hybrid Smart นะตัวเริ่มต้นของตัว Hybrid Smart นะครับของตัว Hybrid นั่นแหละนะปี 2021 ครับผมนะสวยสดงดงามที่รถหน่วยงานปลดประจำการนะตัวศูนย์ชัดเจนครับผมคันนี้นะครับออกห้างอยู่ 939,000 บาทและเพชรยนต์ขายอยู่ที่ 559,000 บาทผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 เท่านั้นเองนะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะรายได้ 20,000 ต้นๆ ซื้อคนเดียวจบพี่นะภายในสวยสดงดงามประวัติศูนย์ชัดเจนครับคันนี้นะครับด้านท้ายเป็นไฟ Lightning ด้วยนะครับระบบความปลอดภัยนะฮะให้มาถือว่าเพียงพอนะครับแต่ที่แน่ๆนะประหยัดแน่นอนพี่ 20 โลลิตรนะฮะมีให้เห็นแน่นอนนะครับพี่ดูสภาพเบาะนะนี่เบาะพวงมาลัยสวยกิ๊บ นะเลขไมล์อยู่120,000ครับประวัติศูนย์ชัดเจนพี่นะ เน้นในเรื่องของการใช้งานนะฮะ โอ้โหพี่ดูสภาพนะสภาพนี้นะใครหารถกลับบ้านไม่ได้นะครับไปดูที่นี่ก่อนนะครับดอกเบี้ย 1.29 ครับแล้วก็พื้นที่หาดใหญ่ส่งสไลด์ฟรีครับผมนะจัดกันไปได้เลยนะฮะโอเคนะครับละเอียดค่อนข้างเยอะนะไปดูในคลิปกันต่อได้เลยครับไปกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถมือสองนะฮะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะสาขาสุวินทวงศ์46 นะครับตอนนี้เนี่ยมีรถมากกว่า 400-500 คันเลยนะนี่ผมให้ดูรอบข้างก่อนนะนี่พื้นที่ตรงนี้นะครับ เยอะมากเลยพี่นะแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะพาชมอัลติสนะฮะล็อตนี้แล้วกันนะที่จอดอยู่แถวนี้นะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะดูให้จบแล้วกันนะครับมาคันนี้ดีกว่า Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 Hybrid นะฮะตัวนี้เป็นตัว Smart นะฮะตัวเริ่มต้นของตัว Hybrid นะปี 2021 ผลิตปลายปีด้วยนะผลิตเดือนตุลาคมนะครับผมนะ 1.8 Hybrid Smart นะฮะตัวเริ่มต้นนะครับเหมาะสำหรับใครบ้างนะรุ่นนี้นะฮะจริงๆรุ่น Hybrid นะฮะเขาทำมา 3 รุ่นย่อยเลยนะครับก็มีตัว Hybrid Smart ตัวเริ่มต้นตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัว Hybrid Premium และ Premium Safety นะครับตัวนั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นตัวท็อปไปเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะใครที่ไม่ต้องการระบบเยอะแยะนะฮะปุ่มกดนู่นนั่นนี่เยอะแยะนะฮะนะครับไม่ต้องการระบบพวกกันนะครับแต่มีระบบที่ ระบบความปลอดภัยให้มาเพียงพอต่อการใช้งานนะครับมี traction control นะครับมี ABS ให้นะครับแค่นี้ผมว่าเพียงพอแล้วนะครับเพียงพอแล้วนะครับกระจกก็ลงเป็นไฟฟ้าแล้วด้วยนะฮะนะครับแต่คราวนี้ไม่มีกล้องถอยให้นะครับแค่นั้นเองนะครับระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับมีมาให้เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับตัวเริ่มต้นที่เป็นตัวไฮบริดนะฮะแล้วก็เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับนะประหยัดสุดๆเลยพี่เพราะมีระบบตัวไฮบริดเข้ามาช่วยในการขับขี่เนี่ย20 โลลิตรมีให้เห็นแน่นอนนะครับดีกว่าน้ำมันล้วนแน่นอนนะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ทางโตโยต้าเขามี warranty ของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดให้ 10 ปีด้วยนะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะ มาดูที่นี่ก่อนค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัว Smart นะออกห้างมัน 939,000 บาทนะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 559,000 บาทนะหายไปเกือบ 400,000 พี่นะครับหายไปเกือบ 400,000 559,000 บาทในผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะฮะนะครับ 9,000 ปลายถึงตัว10,000นะครับพิเศษดอกเบี้ย 1.29% นะฮะนะครับแล้วก็พื้นที่หาดใหญ่นะส่งสไลด์ฟรีนะครับผมนะฮะใครดู คลิปนี้อยู่นะแล้วก็อยู่ทางใต้นะฮะหาดใหญ่นะครับสงขลานะฮะนะครับให้ดูว่าคันนี้มีดอกเบี้ยพิเศษ129นะฮะแล้วก็มีส่งสไลด์ให้ฟรีด้วยนะครับเนี่ยก็มาดูที่นี่ก่อนนะเบอร์ผมด้านล่าง 093-269-9898 นะฮะคันนี้เป็นสีขาวรถหน่วยงานปลดประจำการครับผมนะหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีฉนักไม่มีพลิกคว่ำเป็นตัวเริ่มต้นของตัวไฮบริดนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งใครไม่ต้องการระบบยุ่งยากนะเยอะแยะวุ่นวายนะครับแต่ต้องการในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะฮะแนะนำรุ่นนี้เลยนะฮะนะครับเอาไปใช้ได้เลยพี่สวยงามแล้วก็ประหยัดแน่นอนนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในของคันนี้กันครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับนะภายในเป็นสีดำทั้งหมดนะครับผมนะเบาะปรับนะครับเป็นปรับมือนะธรรมดานะอย่างที่บอกนะฮะระบบไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งวุ่นวายนะครับนี่ระบบไฟฟ้าไม่เยอะนะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของความประหยัดนี่มีให้แน่นอนพี่นะฮะพี่ดูหัวเกียร์สภาพโอ้โหเลขไมล์รู้สึกจะ120,000นะครับประมาณ120,000ปี21ปลายปีด้วยนะครับสวยสดงดงามพี่กันนี้นะครับ แผงประตูสวยกระจกขึ้นลงไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะพับกระจกไฟฟ้าเปิดกระจกไฟฟ้านะครับแค่นี้ก็เพียงพอกันใช้งานเลยนะผมว่านะครับซีลกาวเนื้อฝาไม่ลงเม็ดอาร์คนะจุดเชื่อมต่อสวยนะครับ soft touch เดิมๆนะฮะมีเส้นสายที่เป็นตัว gloss เงาๆแล้วก็สีของตัวโครเมียมด้วยกลับมาได้ scuff plate ขึ้นลงพี่นะครับพยางรองพื้นมีมาให้นะฮะตรงรุ่นนะครับนะมีกระดุมเล็กให้ด้วยนะแล้วก็พรมปูพื้นด้านล่างตรงรุ่นนะครับ สวยมากพี่นะฮะโอ้โหให้มาค่อนข้างคุ้มนะ คือผมเนี่ยต้องบอกว่าผมชอบรุ่นอย่างนี้นะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะแล้วก็ระบบไม่เยอะไอ้นี่คือชอบเลยนะฮะนี่หัวใจเป็นอย่างนี้นะได้คีย์เลยไปด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่าง push start อยู่นี้1 2 3สตาร์ทเครื่องแล้วนะเครื่องทำงานนี่คือทำงานแล้วนะครับไฟ ready ขึ้นแล้วนะครับผม ปึ๊บนี่นะฮะ ไฟโชว์อย่างอื่นไม่มีนะครับมีแค่ไฟเตือนน้ำมันนะฮะแล้วก็ตอนนี้เข้าเกียร์ P อยู่เกียร์จอดอยู่เลขไมล์ที่ปรากฏนะฮะ127,000โลนี่ตรงนี้ชัดๆนะครับนะไฟโชว์อื่นไม่มีนะระบบทำงานเลยนะถ้าผมใส่เกียร์ก็คือไปได้เลยพี่แอร์แบ็กมีให้7ใบนะเพียงพอไหมถือว่าพอนะ7ใบ7ใบก็พอแล้วนะครับ adaptive ไม่มีนะครับอย่างที่บอกนะระบบที่เป็นพวกจุกจุกจิกจิกระบบนู่นนั่นนี่แจ้งเตือนนู่นนั่นนี่ไม่เยอะไม่มี นะครับมีแค่นี้มีแค่ traction control นะฮะแล้วก็ ABS นะครับเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้างปึ๊บนี่ เนี่ยมีในเรื่องของค่าเฉลี่ยน้ำมันมีเซ็นเซอร์ถอยจอดให้โอเค นะครับเซ็นเซอร์ ผมว่าโอเคนะเพียงพอต่อการใช้งานนะพูดง่ายว่าเน้นใช้งานดีกว่าหน้าจอนะฮะเชื่อมต่อวิทยุนะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อในโหมดของโทรศัพท์เนี่ย นี่เดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้ปึ๊บ แอร์ไม่ได้แยกซ้ายขวานะฮะ นะครับแต่เย็นนะผมบอกเลยว่าเย็นนะใช้ได้เลยทีเดียวนะหน้าจอก็มีวิทยุให้แค่นั้นเองนะแอร์เย็นเพียงพอนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานเริ่มต้นแค่นั้นเองนะครับนะเชื่อมต่อก็ได้เป็นพวกโทรศัพท์นะพวกมีสาย USB เชื่อมต่อเข้าไปนะครับแล้วก็ที่วางของเนี่ยตัวนี้เป็น EV mode นะฮะนะครับtraction control นะครับแล้วก็ drive mode drive mode นี่มีอยู่3โหมดนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตรงหน้าจอแล้วกันนะเดี๋ยวผมกดข้างล่างนะครับ1 2 3ปึ๊บขึ้นตรงไหนเอ่ย drive mode ตรงนี้นะเป็น power นะฮะนี่นะฮะ power mode นะฮะอันนี้คือโหมดสปอร์ตนั่นเองนะ Eco Mode นะฮะโหมดประหยัดพลังงานนะฮะเน้นใช้งานในเมืองติดไฟแดงเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ Comfort นะฮะก็โหมดทั่วไปนะมันจะไม่ขึ้นอะไรนะครับประมาณนี้นะฮะแค่นี้เองเล่นง่ายๆพี่นะหัวเกียร์สวยนะเป็นโคมเป็นมือฟ้านะฮะแล้วก็เบาะคนข้างๆนะครับ ประมาณนี้ด้านบนเป็น soft touch นะครับ ตกแต่งด้วยเส้นสายของตัวโครเมียมนะฮะแล้วก็ที่เก็บของใส่ของเดี๋ยวดูหน่อยคันนี้ รถจากที่ไหนเอ่ย ของบริษัทไทโอริกลิสซิ่งนะครับไทโอริกลิสซิ่งมือเดียวมือแรกนะครับรถหน่วยงานผอศูนย์ชัดเจนพี่เป็นหน่วยงานของรถเช่ารายใหญ่นะฮะนะครับของประเทศเลยนะครับนี่แผงโมแดดมีกระจกให้มีไฟให้นี้โอเค นะครับแล้วก็ไฟนะฮะไฟดาน แผงโมแดดมีกระจกให้มีไฟให้เพดานสวยไม่มียันไม่มีขลักครับ สวยๆเลยนะกระจกมองหลังตัดแสงเป็นก้านโยกนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟแล้วก็ ไฟขอทางและ ฝากระโปรงไว้รอเลย มาครับเดี๋ยวไปดูส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้ต้องบอกว่าย้ำกันดีๆคือเน้นใช้งานนะฮะประหยัดประหยัดพี่ ระบบไม่เยอะนะฮะ ต่างจังหวัดกรุงเทพวิ่งได้หมดนะฮะประหยัดด้วยนะครับ เบาะเต็มๆนะฮะนี่โอ้โหยิบจริงๆสวยมากพี่นะฮะไม่ช้ำนะครับผมด้านหลังแอร์พยางรองพื้นกระดุมเล็ก นะกระดุมเล็กจะดีกว่ากระดุมใหญ่นะกระดุมใหญ่มันจะม้วนนะครับนี่ประมาณนี้ด้านหลังนะฮะแล้วก็ล้อนะฮะ205 55 16ครับ ยางเป็นของเดี๋ยวนะของมิชลินด้วยนะ มิชลินนะครับผมปี 2024 นะฮะนี่ ชัดๆแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับแล้วบนราคาไม่มีไม่ลักยิ้ม นะด้านข้างเหมือนกันนะด้านท้ายไฟ light cladding แล้วนะครับต่างจากตัว 1.6 นะฮะ 1.6 ยังเป็นไฟหลอดอยู่เลยนะครับอันนี้เป็น LED แล้วนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะแล้วก็สัญลักษณ์ตัวไฮบริดครับผมนะรับประกันแบตเตอรี่ของทางโตโยต้ายังอยู่นะฮะ10 ปี เม็ดอาร์คซีลกาวนะฮะยางรองพื้นเดิมนี่คือสีเดิมนะรองพื้นเดิมเลย นะครับ ซีลกาวเป็นก้อนๆเลย นะครับแล้วก็เม็ดอาร์คนะฮะรางน้ำสวยเดิม นะครับรางน้ำใต้กระจกพี่ นี่ เดิมๆนะนี่ก็เดิม นะฮะกระจกบานหลังนะฮะโตโยต้านะฮะ ไร้ฟ้าไม่ขาดนะจุดขึ้นลงจุดพักของพี่ สภาพมีผ่านการใช้งานมาบ้างนะมีสะกิดนะครับแต่ไม่ถึงกับช้ำนะครับผมนะ ไม่แรงว่าล้อไม่ขันไม่แรงนะหูลากนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กด้วยนะครับนี่เนี่ยขนาดเท่ากันนะฮะนะครับ ล้อไหนเสียล้อไหนแตกก็สลับวงเนี่ยวิ่งได้ปกติเลย ปึ๊บ น้ำมันรองรับ E20 นะฮะ เบาะฝั่งซ้ายครับ สวยงามไม่ยับไม่ย่น นะเหมือนเป็นรถใช้งานคนเดียวนะ ดูกำได skirt plate นะ แล้วก็แผงประตูด้านหลังครับ คันนี้นั่งสบายๆพี่นะสี่คนกลับบ้าน นะ October ครับ ปีผลิตนะปี21ครับผมปลายปีแล้วนะครับ เหมือนเกือบได้รถปี 22เลยนะ แต่ราคายังอยู่ปี21อยู่นะครับ เครื่องยนต์ 2 ZR นะฮะ FXE นะฮะเป็นเครื่องยนต์ของรหัส ที่เชื่อมต่อกับไฮบริดนะ ครับกับบันได skirt plate พี่ดู โอ้โห ฝั่งนี้ ไม่มีคนนั่งนะ ผมบอกเลยไม่มีคนนั่งนะ ถ้าสภาพนี้เนี่ย แผงประตูครับสวยงาม เม็ดองเม็ดอาร์คซีลกาว นะฮะภาษีพรบครับพฤศจิกายนนะฮะ69 ยาวๆไป 1 ปีนะฮะ บัตรหน้าเดิมนะฮะโตต้า นะครับเหลี่ยมคมสันไม่บุบไม่ละเยี่ยมสีเท่ากันหมดเลยพี่ นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้ daytime running light นะครับไฟเลี้ยวไฟก่อทาง สปอตไลท์ไม่มีนะครับอ๋อมีพี่มีด้านล่างสปอตไลท์นะ แล้วก็ไฟ โปรเจคเตอร์นะฮะเป็นสี warm light นะครับโอเคเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อย นะฮะตัวนี้ระบบไม่เยอะอย่างที่ผมบอกนะไม่มีแจ้งเตือนก่อนการชนไม่มีแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะฮะไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะระบบพวกนั้นนะฮะไม่อยู่ในคันนี้แน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนนะไม่ตรงเม็ดอาร์คซีลกาวรูกลมสวยสติ๊กเกอร์ใส นะครับโอ้โหไปดูสภาพ จิ๊บจริงๆอันนี้ใครหารุ่นนี้อยู่นะมาดูที่นี่ก่อนนะครับ ติ่งกาวอยู่นะ ดูสภาพห้องเครื่องนะครับ แห้งๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม นะครับ นี่ โอ้โห ถังพักน้ำนะฮะ น้ำเบรกครับ เดิมๆนี่คือเสียงของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานอยู่นะแห้ง เงียบๆเลยพี่อย่างเงียบเลยนะ ECU ครับเป็นฟิวรีเลย์แล้วก็ปั๊ม ABS อยู่ด้านในนะครับ ระบบความปลอดภัยที่จำเป็นนะฮะต่อการใช้งานนะฮะมี ABS มี traction control นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะครับแค่นี้ผมว่าเพียงพอแล้วนะจะเอาห้างอันนี้นะ939,000 บาทราคาแรงมากนะครับสำหรับ 1.8 ไฮบริดนะเป็นยนต์ขายที่ราคา 559,000 บาทสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ปลายถึงหมื่นนะครับลูกค้าก็รายได้ประมาณ 20,000 20,000 ต้นๆนะ ซื้อคนเดียวจบครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะ 1.29% นะครับ แล้วก็สำหรับพื้นที่หาดใหญ่ครับนะมีสไลด์ส่งให้ฟรีนะครับสำหรับหาดใหญ่สงขลานะครับก็พื้นที่นั้นเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะฮะก็เลยเป็นโปรโมชั่นของทางบริษัทพิยนต์นะส่งสไลด์ให้ฟรีพี่นะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์ผมด้านล่าง 0 3 2 6 9 9 8 9 8 นะบีมเพชรยนต์นะผู้จัดการฝ่ายขาย แล้วก็ช่องทางของไลน์แอดนะครับ @66BBB 66BBB ครับนะแคปรูปแล้วก็ส่งให้เขาส่งรูปเข้ามา ผมมีน้องช่วยตอบอยู่นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ